รู้สึกกับน้องๆค่ะ
กราบเรียนท่านประธานท่านประเสริฐจันทุลังทองนะครับท่าน ปราโมทแสนกล้านะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครบาลเขตสี่นะครับท่านกิติพงษ์พงศิริเวชนะครับท่าน ปลัดอาวุโส ท่าน ดรทวินท่านประธานศูนย์ท่านประธานศูนย์เมืองสูงเนินด้วยนะครับ วันนี้ ใจหายครับ คือ ตลอดระยะเวลาที่ที่ผมมาอยู่สูงเนินนะฮะ สามเกือบสามสิบเจ็ดปีแล้วก็ได้ร่วมแรงร่วมใจทำงานไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆงานมุทิตาจิตงานอะไรต่างๆที่เป็นกิจกรรมส่วนรวมก็ทำมาตลอดก็ไม่นึกไม่ฝันนะครับวันนี้ก็จะมาทำให้ตัวเอง เป็นเป็นเป็นวันอำลาในครั้งสุดท้ายนะครับ ผมในนามตัวแทนของ ของตัวแทนทั้งสามสิบเอ็ดท่านนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรือจ้าง เรือพายนะครับตอนนี้ก็ เหลืออีกสามชั่วโมงก็จะถึงฝั่งนะครับ ถ้าตีหนึ่งไปแล้วก็ พวกผมก็จะต้องปล่อยวางนะครับบางท่าน ที่ท่านเกษียณไปสามสิบทิศท่านก็อาจจะมีธุรกิจ ของท่านมั่งท่านอาจจะทำไร่ทำสวน ทำไร่ทำนานะครับบางท่านก็อาจจะมีธุรกิจของท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะทำงานนะครับของทีมงานของพี่น้องสูงเนินพวกเราที่ที่ได้จัดงานให้พวกเราอย่างสมศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่และกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ หลังจากนี้ไปก็ จะ ทำงานในส่วนรวมอีกต่อไปนะครับวันนี้ ขออนุญาตแนะนำพี่น้องเพื่อนครูอีกสักหนึ่งท่านประธานก็มีทีมงานพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับซึ่งซึ่งขออนุญาตแนะนำก่อนนะฮะขออนุญาตแนะนำท่านวราวุฒิท่านแก้วนะครับอดีตอวสสบเขตหนึ่งนะครับตอนนี้ท่านเป็นเลขาของ